ไม่ต้องมายุ่งกับหนู หนูเอาตัวรอดได้ หนูไม่เรียนหนังสืออะ
หนูไม่เสียใจหรอก อย่ามากวนใจหนูก็แล้วกัน
เสียใจสิ ถ้าตอนนั้นน่ะฉันตั้งใจเรียน อย่างน้อยก็มีตัวเลือกที่มากกว่านี้ ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้
การเรียนของฉันมันไม่ใช่เส้นทางเดียว แต่ถ้าเทียบกับเส้นทางอื่นแล้วอะเส้นทางที่ราบรื่นและสบายที่สุด คนที่ออกมาทำเร็วเกินไปอะมันจะต้องสูญเสียชีวิตวัยรุ่นไป
อยากกลับไปเหมือนเมื่อก่อนอะ
ข้าได้ยินเสียงความปรารถนาอันรุนแรงในใจของเจ้า ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าได้แก้ไข
จริงจริงเหรอ
แต่จงจำไว้ โอกาสมีแค่ครั้งเดียว จงใช้ให้ดี
พวกเราอยากกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน
พวกเราจะตั้งใจเรียน
บูดี้ยาดาไปเล่นกัน
โอ้ยไม่ไป ท่องศัพท์อยู่ อ้าวลืมแล้ว อ๋อ